อ๋อโอ้ยยงข้าวโอ้ยยงสาไหลอ่ะ
โอ้ไปหุงข้าวก่อนโอ้ ข้าว
ว่าอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยยงปลาด้วยโอ้ยยงทุกอย่างอ่ะ
ว่าอยู่ตรงไหน
ว่าไม่เอา
เลือกไปหังปลากงข้าวหน่อยฮะ
ว่าเป็น โอ้ปลามังหังยังไงวะ
หังที่เขียง
หลังที่เขียง
เลือกต้องหังที่เขียง
ว้าว้าไม่ จาน
จานว่าอ๋อเจอละ ว่าติด
โอ้เอ๊ะ
อ่ะยาวขอโทษ
เลือกติดอะไร
อ๋อแล้วจะส่งอาปีอ้อครัวว่าไม่มีปีเตอร์หรอกเนาะเพราะว่าสกปรกที่สุดในครัวก็คือพวกอ้วนนี่แหละ
มันยังไม่สุกมันยังไม่สุกเลือกจะถึงบอกเขา
ว่าเห็น
อ๋อ
ทำไม
อาปีเตอร์ไม่กล้าอยู่หรอกเนาะ
ว่าเห็นปลามันอยู่ตรงนี้ปลาใคร ปลา
ข้าวข้าว
อ๋อเดี๋ยว อ้วน ส่ง
เดี๋ยว
วัตถุดิบ เดี๋ยวอ้วนส่งวัตถุดิบ
เข้าไป และเข้าไม่ไหม้กันก่อนเนอะลูกฮะ
อ้ออย่า
ข้าว
โอ้โอ้
ข้าวอีกหม้อหนึ่งจะไหม้
ว้า เฮ้ยโอ้จังมาให้โอ้จังสะอักมาให้
อ่ะลื่นล้างเลยลื่นล้างเลยอ้วไปหุงข้าวเหมือนเดิมแหละ
ลือโอ้ยอยากเล่โอ้ย
โอ้ sorry sorry no sorry no วิ่ง
เล่แตงกวาลือโดนเล่ดิ
เขาได้ยินงอนลิ้นพัน
แตงกวาอ้วนอยากไล่แตงกวา
หม้อหาย
กำลังทำอะไรอยู่เฮ้ยเขา
อยู่ตรงกลาง
มีกวางอยู่ใช่ไหม
ไม่เอาปลาเลยอ่ะเขาจะเอาสาหร่ายกับ
เอาข้าวใส่ข้าว
เดี๋ยว เนี่ยจะลาจงมังเอะอักโน
เออ
สวง
ติด
อ่ะ
ได้
เนี่ยวิ่งสงเลงอีกแล้วเรื่องฝึกธรรมชาติอีกแล้ว
โอ้รีบอ่ะโอ้ขอจ้องได้ไหม
ไม่เป็นไร
โอ้รีบ
อันยาเองก็สวนทางเหมือนกัน
มาก เลยเฮ้ย
ขอ
อ้
น่าจะได้นะน่าจะได้น่าจะได้นะ
วเรียกผิด อ้วเรียกผิดอ้ว
ได้
เรียกกวางเป็นอาเนียเฉยเลยอ้ว
ได้แล้ว
ฮะ
ถูกแล้ว อ้วก็ว่าทำไม
ในเรื่องคือ
อัญญาไม่ตอบอะไรเลย อ้วเรียกผิดนี่เอง
โอ้
จาเลย
เย
คุณครูจัด้ เฮ้ยเราล้างจาน
เย้เราเฮงเฮง
เราได้สามดาวด้วย
เราได้สามดาวด้วยเย้
ได้สามดาวด้วย
เอ้ยเราได้ชาเตล่าฉ่ำอันเราเป็นเด็กดี